การขาดหายไปของ Google เนี่ยส่งผลกับ P40 Pro อยู่เหมือนกันนะครับทำให้ผมต้องสุดท้ายไม่ไหวจริงๆอ่ะต้องพยายามลง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะเป็น 1 วันกับ P40 Pro ของผมที่จะไปรีวิวกัน จริงๆแล้ววันนี้ก็ต้อง work from home แหละ แต่ว่าเนื่องด้วยงานที่เรามีอยู่ในบางอย่างก็ต้องไปที่ออฟฟิศนะครับ ตอนนี้ก็ เห็นในคิวถ่ายเห็นว่ามีประมาณ 3-4 เทปได้ไปออฟฟิศน่าจะเสร็จเร็วกว่านะครับก็เดี๋ยววันนี้จะไปลองเต็มๆนะครับว่า P40 Pro เนี่ย 1 วันลองใช้แอปในตัวเครื่องที่มีมาให้ติดตั้งแอปเพิ่มเติมจาก Huawei App Gallery แล้วมันจะเพียงพอสำหรับการใช้งานไหมกับการขาดหายไปของ Google Mobile Service นะครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องของกล้องถ่ายภาพก็จะไปลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ดู แล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับว่าใช้ไป 1 วันแบตลดไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ครับผม
เพราะว่านี้ผมเปิดเครื่องมาตั้งแต่ตอน8โมงเช้านะผมแล้วก็ใส่ซิมเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว P10 ตัวนี้ แต่ว่ายังไม่ได้โหลดแอปต่างๆ เพราะว่าอย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าตอนนี้ Huawei เนี่ยก็ไม่สามารถจะลงแอปที่อยู่บน Play Store ได้นะ ก็ต้องใช้งานพวกบน HMS หรือว่าตัว App Gallery ไปแทนครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าแอปผมใช้ประจำวันเนี่ยมีตัวไหนบ้าง แล้วติดตั้งกันยังไงครับหลักๆก็พวก Facebook Twitter Instagram อะไรพวกนี้แหละครับ แล้วก็การเช็ค Gmail ที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเช็คผ่านทางไหนได้บ้าง ก็เดี๋ยวขอเดินไปเก็บของที่ออฟฟิศก่อนครับ ตอนนี้แผงของหนักมาก แล้วก็เดี๋ยว จะไปแวะเอากาแฟด้วยสักแก้วหนึ่งเช้าๆแบบนี้ ต้องมีแบบ refresh up นิดนึงครับจะได้ตื่น
สำหรับตอนนี้ผมลองเปิดเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องลองหาทางโหลดแอปจากฝั่งของพวก App Store ข้างนอก อาจจะเป็นพวก APK Pure ก็ได้เพราะว่าอันนี้คือเราเลือกอันที่หัวเว่ยแนะนำมาครับ ผมก็จะลองดูพวก APK Pure เข้าไปแล้วกันนะ จะเน้นพวกของฝั่งโซเชียลเป็นหลักก่อนครับ พวก Facebook IG Twitter นะครับ เพราะพวกนี้เนี่ยสามารถใช้งานบน Huawei P10 Pro ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ต้องพึ่งพาส่วนของตัว Google Mobile Service นะครับ ไม่ต้องมี GMS ก็ได้เดี๋ยวว่าตอนนี้เราก็โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ตั้งแต่แอปอย่างพวก Facebook Messenger Twitter Instagram นะครับ Line แล้วก็ Line Lite ด้วยเพราะว่าตอนที่ทำได้เวอร์ชันที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะเปิด Line ตัวเต็มได้นะครับ บนตัว Mate 30 เพราะไม่มีตัว Google Mobile Service เดี๋ยวลองดูก่อนเวอร์ชันของ P40 Pro ปุ๊บ เป็นยังไงป๊าบป๊าบไม่ได้เหมือนเดิมครับอาจจะต้องเลือกใช้เป็น Line Lite นะฮะอันนี้คือเปิดได้แล้วก็น่าจะ sign in ได้เหมือนปกตินะครับเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะ มาลองดูตัวของ Facebook Facebook ไม่น่ามีปัญหาครับ sign in ได้นะฮะ Messenger ก็เดี๋ยวเชื่อมกันต่อ Twitter เอ้าอย่างไงเนี่ย อ้าว เดี๋ยวขอเช็คก่อนครับว่า Twitter จะมีเวอร์ชันไหนที่ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดดูในส่วนของตัว App Gallery ครับก็จะมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่มาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ มีแอปแนะนำหรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนครับ App Gallery มีอะไรให้ดูบ้าง App Gallery ปุ๊บเข้ามานะครับ ก็จะมีพวกแอป Shopee WeTV Monomax TikTok Lazada พวกนี้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูว่า มี Twitter ไหมอ่ะ เพราะทีนี้เราลอง Twitter จากข้างนอกแล้วมันไม่ติดอ่ะ ยังไม่มีนะครับ แล้วมีอะไรอีก ถ้าเป็นแบงก์ธนาคารแอปธนาคารก่อน แอปธนาคาร เราต้องหาเป็น รายการไปมั้งครับอ่ะมีแอปใหม่ที่เรารักอ่ะลองดูแล้วนะครับ ก็เห็นว่านี่คือแอปน่าจะเป็นแอปไทยทั้งหมดที่มีมานะครับ อันนี้ตอนนี้กิน ไก่กระเทียมยั่วใจมากเลยแป๊บนึง <laughs> LINE TV มาแล้ว วิวมีไทยรัฐมี SCB Easy นะครับ KBank ก็มา DTAC กรุงไทย Next นะครับ MK MyMo ของ GSB ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูว่าโหลดแล้วใช้ตัวไหนได้บ้างนะฮะทดสอบมาแล้วนะครับผมในเรื่องของการโหลดแอปมา เราก็จะมีส่วนของที่โหลดมาจากแอป Gallery ของ Huawei เอง แล้วก็ส่วนของตัว APK Pure นะครับ ก็ทดลองโหลดมา Facebook Messenger ไม่มีปัญหาครับเข้าได้ปกติ แต่ว่าตัวของ Twitter นะครับ กดแล้วเด้ง นะครับ เด้งออกมาเลย กด Twitter เด้งนะฮะ ส่วนตัว Facebook นะครับนี่ก็เปิดเข้าได้ปกตินะครับ นี่เลย นี่อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ Messenger ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ได้อยู่แล้วใช่ไหม Facebook Messenger ได้หมดนะครับ รวมถึง IG ก็เล่นได้นะครับ ปัดเข้า Story ได้ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะติดก็มี Twitter กับ Line 2 อย่างที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมก็จะต้องโหลดตัว Line Lite มาแทน ซึ่ง Line Lite เนี่ยมันก็ใช้เฉพาะสำหรับตัวการแชทโทรคุยเป็นกลุ่มเท่านั้น มันจะไม่มีพวกฟีเจอร์ต่างๆ ที่เอามาเสริมอย่างเช่นพวกLine Pay หรือว่าการทำงานร่วมกับพวก Line Man อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมลองโหลดตัววงในนะครับมาจากส่วนตัว App Gallery มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเข้าใช้งานได้นะครับนี่ครับตัว map ก็ขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นส่วนของ TomTom นะครับเวลาใช้งานบนตัววงในเนี่ย เพราะว่าทางหัวเว่ยอย่างที่บอกเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีข่าวว่าเขาไปซื้อ TomTom Map มานะครับมาใช้งานบน HMS นั่นเอง แล้วก็พอลองกดเช็คร้านอาหารตรวจสอบสถานที่เรียบร้อยแล้ว แต่มันจะมีบั๊กนิดหน่อยตอนที่เรียก map หรือว่าแผนที่ขึ้นมาดูนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยพอเรารู้ร้านอาหารปกติแล้ว เราสามารถจะเลือกสั่งอาหารได้ใช่ไหมสำหรับช่วงนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าตัวของวงในเนี่ยพอถึงเวลาจะสั่งอ่ะมันจะไป co กับ Line Man ซึ่ง Line Man ใช้งานไม่ได้บน P40 Pro นะฮะ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถสั่งอาหารในช่วงกักตัวเคอร์ฟิวได้นะครับ แล้วพอลองไปค้นดูในตัวแอป Gallery ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีแอปสั่งอาหารตัวอื่นๆเลย Grab ไม่มี Get ไม่มี Food Panda ไม่มีนะครับ Line Man ติดตั้งได้แต่เปิดไม่ขึ้น เพราะว่ามันต้อง sign in ผ่านระบบของ Line นะครับสรุปก็คือต้องทำการโทรสั่งจากร้านเท่านั้น หรือไม่ก็เลือกใช้บริการที่เป็น Delivery อย่างเช่นพวก McDonald's Pizza Company KFC อะไรแบบนี้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้งานวันแรกกับ Huawei P10 Pro ของผม ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ 10โมง45 เราเพิ่งจะ sync Facebook IG ไปนะครับ แล้วก็ Twitter เปิดไม่ได้ นะแต่ TikTok นี่มีให้โหลดนะครับได้ปกตินะเผื่อใครตอนนี้กำลังแบบฟิตนะครับ เอาภาพเอาท่า TikTok ไปเต้นกันอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถจะโหลด TikTok ได้นะครับใช้งานได้ปกติ ส่วนแอปอื่นๆนะครับเรื่องของ Google แน่นอนว่าใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีแอปบางตัวของ Google ที่ไม่ต้องการตัว Google Mobile Service นะครับ ก็คือ Google Map อันนี้โหลดมาเปิดใช้งานได้ Google Chrome ก็โหลดมาเปิดใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ sync Gmail เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องเลือกใช้ Client ของค่ายอื่นครับอย่างเช่นตัวของ Microsoft Outlook ทำการ sync Gmail เข้ามาที่เครื่องนี้แทนนะครับเพื่อจะได้เช็คเมลง่ายๆรวมถึงตัว Calendar ปฏิทินเนี่ยก็สามารถใช้ตัว Outlook นะครับดึงมาดูได้ด้วยแล้วก็สามารถจะสร้างตารางนัดหมายได้ปกติเหมือนกับเครื่องที่มี Google อยู่นั่นเองหรือไม่ก็อาจจะต้องเลือกนะครับทำ Bookmark นะครับส่วนของตัว Chrome Browser เอาไว้หรือ Web Browser ก็ได้แล้วก็ sign in เข้าไปที่หน้าของ Gmail หรือว่าหน้าของ Calendar บนเว็บไซต์ไปเลยเรียกว่ามี shortcut เอาไว้สำหรับกดเช็คเมลหรือว่าเช็คตารางนัดหมายต่างๆได้นะครับตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วครับผมจากที่แทงเมื่อเช้านี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนที่ลอง P40 Pro เนี่ย ตอนช่วงเช้าผมก็ลงแอปอย่างเดียวยังไม่ได้ เล่นอะไรมากมายเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 90% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลองดูแอปต่างๆเนี่ยผมจะติดอย่างเดียวคือ Twitter ที่ตอนนี้ยังไม่สามารถจะใช้งานได้เพราะว่าตัวแอปมันเด้งอาจต้องใช้เป็น Third Party แทนแต่ว่าพวก Gmail นะมาได้แล้วผ่าน Microsoft Outlook รวมถึงตัว Calendar ปฏิทินต่างๆตารางนัดหมายก็ sync มาได้นะครับใช้เป็น Outlook แทนแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ก็คาดว่าช่วงบ่ายน่าจะได้เล่นตัวเครื่องมากขึ้นนะครับหลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายรูปถ่ายอะไรขึ้นมากับพวกถ่ายวิดีโอด้วยซึ่งจริงๆจุดนั้นไม่ใช่ปัญหาของ Huawei P40 อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างตอนบ่ายแล้วกันว่าภาพสีของกล้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่เหลือช่วงเย็นน่าจะสรุปกันแหละเรื่องของประสิทธิภาพชิปเซ็ต performance ว่ารวมแล้วนะครับ P40 Pro นี่ออกมาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนกับราคานี้และไม่มี Google Mobile Service นะครับรวมถึงวิธีการว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังสามารถติดตั้ง Google Mobile Service ลงไปบนเครื่องนี้ได้หรือเปล่า
เปิดวาร์ปมาอีกทีก็6 โมงเย็นเลยครับผมก็บอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือเรื่องของจากตอนแรกที่ว่าช่วงบ่ายจะได้ออกไปถ่ายรูปนะครับกลายเป็นว่า มีเทปที่อยู่ในคิวต้องถ่ายให้เสร็จก่อนอีกประมาณ2เทปด้วยกันก็เลย นี่6 โมงแล้วนะครับกว่าจะเอาเจ้า P10 Pro ออกมาเดินถ่ายภาพนู่นนั่นนี่นะครับก็ต้องบอกว่าจากที่ลงแอปโซเชียลไปแล้วเนี่ย แบตเตอรี่คือวันนี้จะบอกว่าใช้งานทั้งวันก็คงไม่ได้เพราะเปิด standby ตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้นะครับ 5:50 ครับตอนเช้าเนี่ยประมาณ9 โมงใช่ไหม แล้วก็แบตเตอรี่เหลือประมาณ 80% นะครับผมก็เดี๋ยวคิดว่าช่วงเย็นนี้น่าจะได้เผาแบตกันสนุกๆตั้งแต่เดินถ่ายรูปไล่ไปเลยนะ ตั้งแต่แถวบ้านผมไปถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ช่วงหัวค่ำคงไปเล่นเกมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของแบตเตอรี่กันตอนว่าเป็นยังไงแล้วก็เกมต่างๆที่โหลดมาเนี่ยจะเจอปัญหาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมไม่มี Google Play ผมต้องโหลดแอป โหลดเกมจากที่อื่นมาลองเล่นแล้วมันจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ในไทยได้ไหมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปเช็คกันตอนนั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวไปลองดูพวกกล้องกับโหมดภาพของตัว P10 Pro กันก่อน อันนี้ก็เป็นโหมดกล้องของ P40 Pro นะครับ ก็เห็นว่าด้านซ้ายจะมีพวก Master AI อยู่ด้วย แล้วก็จะมีตัวจับโฟกัสนะครับ แล้วก็ AI จะขึ้นว่าเป็น ดอกไม้นะฮะ ลองไล่ไปดูแล้วกันนะฝั่งนี้จะมี Setting มีปรับสี มีปรับแฟลชก็ตัว Master AI นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของกล้องหลัก Viewfinder ลองแชะมาสัก 3-4 แชะเอาล้มมาอีกต่างหาก ชึบประมาณนี้นะฮะฟึบนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองสลับมา เป็นวิวแบบท้องฟ้าบ้าง บ้านเราถ้าไม่มีสายไฟก็จะไม่ใช่กรุงเทพ ชึบนะครับ ลองเช็คดูว่า Master AI จะปรับซีนเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วเขียนว่าเป็นท้องฟ้าสีครามนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าของ P40 Pro นะครับ เป็น 4K 60 เฟรมนะครับ ลองเช็คดูว่าภาพออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่เป็น 4K 60 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็น Full HD ต่อที่ 60 เฟรมเหมือนกัน คือผมยืดสุดแขนแล้วนะ ผมว่าเฟรมมัน ก็จะว่าแคบก็แคบนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คดูว่าถ้าเกิดว่า Full HD เนี่ย มันจะกว้างกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าอาจจะมีการ crop ภาพนิดหน่อยก็เป็นไปได้ครับ นี่นะครับ อันนี้ปรับมาเป็น Full HD 60 เฟรมแล้วก็เห็นว่าเหมือนเฟรมมันกว้างขึ้นนิดนึงเหมือนกันครับ เป็นในแนวสูง <laughs> คือตะกี้มันจะเหลือแค่หัวกับคอผมแค่นั้นเอง อันนี้ยังมีส่วนของอกมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ ผมก็ยังแคบนิดนึงอยู่ดีนะ สำหรับการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้านะครับ น่าจะได้กว้างกว่านี้หน่อยนึง แต่อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่าเรื่องของการกันสั่นเป็นยังไงบ้าง เพราะถ้าเกิดว่าตัวซอฟต์แวร์ทำออกมาดีนะครับ มี EIS เจ๋งๆเนี่ย เราก็เดินถ่ายแบบนี้ได้ ภาพไม่สั่นนะครับ อันนี้ Full HD 60 เฟรมครับ มาต่อที่กล้องหลังนะครับ อันนี้ 4K ครับ เป็น 4K 60 เฟรมก่อนครับว่าภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อันนี้เป็นเลนส์หลักนะครับ ของตัว Cine Lens เดี๋ยวลองดูว่ามันซูม เป็นยังไงบ้างครับ ลองซูมออกนะครับ ชื่อ กว้างขึ้น แล้วก็ซูมเข้านะครับ อันนี้คือถ้าเป็นซูมดิจิตอลคือตอนนี้สูงสุดที่ 10 เท่านะครับที่ 4K แต่ภาพก็จะเป็น digital zoom อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมากว้างสุดได้ประมาณนี้นะครับ เป็นเลนส์วายนะครับ เดี๋ยวลองดูระยะของการจับโฟกัส นะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้าโฟกัส macro ออกมาฟึบ ผมว่าใช้ได้นะครับ อันนี้คือ 4K 60 เฟรมนะครับ จาก P40 Pro นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว Full HD ดูว่ามันจะสามารถปรับระยะของการ ถ่ายวิดีโอระยะเลนส์ได้มากน้อยแค่ไหนครับ นะครับอันนี้เป็นวิดีโอ Full HD 60 เฟรมนะครับ จาก P40 Pro ลองดูสีสันกันได้ อันนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นเป๊ะๆเลยนะครับแต่ดูว่าระยะซูมยังไงบ้างนะครับ ชึบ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  เท่ากันนะครับ คือซูมดิจิตอลที่ประมาณ 10 เท่านะครับ แล้วก็ออกมาที่ 1x แล้วก็จะไปที่เลนส์ Ultra Wide ได้นะครับถอยออกมาได้นิดหน่อยนะครับ นี่คือสุดแล้วนะครับ นะครับ ซูมเข้าไปชึบชึบชึบ นี่นะครับ 10 เท่า ยอดตึก ยอดตึกอยู่ไหน หาก่อน นี่นะครับตรงนี้เออฟู10 เท่าเข้าไปวิดีโอนะครับ อันนี้คือ Full HD 60 เฟรมครับ เดี๋ยวอาจจะลองปรับเป็น 30 ดู อาจจะ ใช้กล้องได้มากกว่านี้นะครับ มาครับเป็น Full HD 30 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองเช็คดูระยะการซูมเท่าเดิมหรือเปล่า ได้มากขึ้นนะครับ เนี่ย นี่คือซูม 10 เท่า ใช่ไหม 10 เท่าแล้วไปอีกไปอีกไปอีก ได้ทั้งหมด15 เท่านะครับ คือถ้าลองสลับมาถ่ายที่ Full HD 30 เฟรมเนี่ยจะได้ภาพที่ มุมมองกว้างขึ้นหรือว่าไม่ใช่มุมมองกว้างขึ้นสิ จะได้ระยะซูมที่ไกลขึ้นอีกนะครับ ก็คือมันสามารถจะซูมได้สุดที่ 15 เท่านะครับ นี่ชื่อ15 เท่า นี่นะครับ เหมือนกับว่าพอไปใช้ฮาร์ดแวร์ของตัวกล้อง periscope แล้วเนี่ย ระยะซูมที่ไกลขึ้นด้วย แล้วก็ความคมชัดของภาพก็ดีขึ้นด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอของตัว P40 Pro นะครับ ก็จะมีตัวของ AI นะครับที่มาช่วยในการถ่ายวิดีโอแบบ Filter Effect หรือว่า Bokeh ครับตอนผมตอนนี้ก็ทดลองถ่ายครับด้วยการใช้ตัว AI Color นะครับทำให้สีผมเองเนี่ยเด่นชัดขึ้นมาฉากหลังเป็นสีขาวดำนะครับผมแต่นี้ต้องบอกว่าจากที่ลองหาดูแล้ว มันใช้งานได้เฉพาะกล้องหลังนั้นผมก็ต้องพลิกเครื่องมาครับ กล้องหน้าใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์ที่ใช้เบลอพื้นหลังเวลาถ่ายวิดีโอนะครับ เหมือนกันครับใช้ได้เฉพาะกล้องหลัง กล้องหน้าไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เทียบดูกับตะกี้ที่เป็น AI Effect เฉพาะฉากหน้ากับฉากหลัง สีกับขาวดำตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหมือนกับเป็น portrait video ครับ คือตัวเราชัดแต่ฉากหลังเบลอครับ เห็นไหม ก็เบลอฉากหลังไปเนียนๆแบบนี้เลยครับ สัญญาณ 5G มาแล้วนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องไปดูการตั้งค่าก่อนว่าเราต้องปรับนะครับ คือตอนแรกที่ตั้งค่ามามันจะเป็น NR เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงส่วนของข้อมูลมือถือนะครับ มันจะมีเรื่องของเครือข่ายอยู่ คือตอนแรกเปิดมามันจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น LTE หรือ CDMA นะครับ ก็เริ่มมาสลับเป็นตัวนี้ NR ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการใช้ตัว 5G นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม 5G มาแล้ว ปัญหาตอนนี้ที่เจอก็คือจะเล่น PUBG นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าตัว Play Service หรือว่า Google Play Game ได้ผมใช้เขานี่เป็นเขาหลัก และปกติมันจะมีตัวของ Garena ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็ต้องมาใช้เป็น Facebook แทนนะครับคราวนี้ ซึ่งผมไม่เคยมีโปรไฟล์บน Facebook มาก่อนเลย ก็คงต้องนับหนึ่งกันใหม่นะครับ ในส่วนของตัว P40 Pro ที่ไม่มีตัว GMS มาช่วยเสริมนะครับ เพื่อนชวนมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันก่อน ปรับกราฟิกสักครู่ ตัวชิปเซ็ตไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย โอเคเลยแหละ Kirin 990 5G เพียงแต่นี่แหละครับ เรื่องของการ sync กับ save เก่าที่อาจเจอปัญหาบ้างอย่าง PUBG นี่ตะกี้เข้ามาก็มีแต่ Facebook ให้ sign in นะครับใคร login Facebook อยู่แล้วไม่มีปัญหา แต่ผมเองใช้ Google Play Game นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวก ROV หรือว่า Call of Duty ผมก็ใช้เป็น Garena Account ซึ่งการโหลดจาก Store นอกที่ไม่ใช่เมืองไทยไม่มีให้ใช้งานนะครับ บอกเลย คือจะมีแค่เป็น Account ของ Google Play Game หรือว่าเป็น Facebook เป็น Twitter อะไรพวกนี้แทนนะครับ ทั้งเอา
เรียบร้อย
ยังไงพี่เปียกอยู่ทางซ้ายหันทางซ้ายเห็นไหม
แล้ว
เออตรงนั้นแหละ โอเคเลย พี่เปียกวงมาแล้ว
แล้วโดดลงก่อน ครับนี่ก็ P10 Pro นะครับจากที่เล่นมาทั้งวันตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็ ล่าสุดตะกี้ก็ PUBG จบไป2ตานะครับผมแล้วก็ตอนนี้แบตเหลือประมาณ31% นะครับตรงนี้เลย 31% นะครับประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าสำหรับ1วันนี้สบายๆนะครับสำหรับตัวของP10 Pro แต่ว่าก็จะมีเรื่องของตัวแบตเตอรี่กับความร้อนนิดนึงก็คือ ตอนที่เอาไปลองถ่ายวิดีโอเมื่อตอนช่วงเย็นนะครับส่วนที่ร้อนคือจะเป็นบริเวณนี้นะครับโซนนี้กับด้านบนตรงนี้นะครับที่มีความร้อนสะสมขึ้นมาแล้วก็ตะกี้ที่เราเล่น PUBG ก็เหมือนกันครับก็จะมีความร้อนบริเวณโซนนี้ ที่เดียวกันกับตอนที่เราเอากล้องไปลองถ่ายรูปนะครับ
นี่ครับผ่านมาแล้ว1วันกับ Huawei P40 Pro เครื่องนี้นะครับถือติดมือมาทั้งวัน เรื่องของการใช้งานทั่วไปบอกเลยว่าลื่นไหลมาก ตามสเปคชิปเซ็ตเรือธงครับ Kirin 990 5G ตัวนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีซิม AIS ที่รองรับ 5G อยู่ใส่ปั๊บตรงไหนมีคลื่นจับได้เลยพร้อมใช้งานนะครับ test speed มาแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆ หน้าจอสวยงามครับการแสดงผลโอเคเลยนะครับส่วนเรื่องกล้องถ่ายภาพครับตัวนี้กล้องหน้าก็32 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายภาพมุมกว้างได้ การปลดล็อกด้วยใบหน้าก็โอเคครับสแกนได้รวดเร็วทันใจนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครช่วงนี้ใส่แมสกันอยู่นะก็เลือกใช้สแกนนิ้วมือบนหน้าจอก็ได้ครับก็แปะปุ๊บแล้วก็สแกนปลดได้ทันที ส่วนกล้องหลัง 4 ตัวของ P40 Pro นะครับก็อย่างที่บอกไว้จัดเต็มนะครับตัวเซ็นเซอร์หลัก Ultra Vision 50 ล้านพิกเซลนะครับก็ถ่ายภาพออกมาได้สีสันดีนะครับสวยงาม contrast ก็กว้างเรียกว่าเก็บรายละเอียดและก็ detail ได้ดีขึ้นนะมีตัวกล้อง Cine Lens มาช่วยในการถ่ายวิดีโออัตราส่วนเต็มที่นะครับผมคือเรื่องกล้องเนี่ยไม่ต้องขายเยอะเพราะหัวเว่ยนี่ก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องดีขึ้นทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายกลางคืน Night Mode พวกนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้สบายๆส่วนเรื่องของเกมนี้ก็ไม่ต้องกังวลครับทั้งตัวกราฟิก GPU Turbo มาแล้วก็ RAM 8 ROM 256 ความจุที่จัดมาเต็มที่สบายๆนะครับก็จะมีเรื่องของตัวลำโพงนิดหน่อยนะครับอย่างที่เราเคยพูดไปตอน unbox แกะกล่องกันว่าลำโพงเนี่ยมันมีตัวเดียวอยู่ด้านล่างเพราะว่าด้านบนตรงเนี้ยที่ปกติจะเป็น speaker grille นะครับเอาไว้ลำโพงสนทนาเนี่ยมันไม่มีแล้วมันฝังไปตั้งแต่ตอนรุ่นที่แล้วนะครับก็จะเป็นลำโพงเดี่ยวเพราะฉะนั้นเวลาดูหนังหรือว่าเล่นเกมครับก็อาจจะเจอเรื่องของนะเสียงมันไม่เต็มที่เท่าไหร่คือต้องบอกว่าลำโพงนี่เสียงดีนะเสียงดีมากๆแต่พอไปชนกับรุ่นอื่นนะครับตอนนี้พวกกลุ่มเรือธงเนี่ยลำโพงสเตอริโอหมดเลยจากที่เราใช้งานมาครับผมก็ต้องบอกว่า P40 Pro เครื่องนี้ก็สมชื่อสมราคาเรือธงมากๆการใช้งานความลื่นไหลครับไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับกล้องก็ดีนะครับทั้งการถ่ายภาพนิ่งการซูมพวกนี้นะครับโอเคหมดจะมาติดก็เรื่องของตัวแอปพลิเคชันในการใช้งานนี่แหละก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งตัว SMS ของ Huawei เองแล้วก็ตัว App Gallery เนี่ยมันยังไม่เพียงพอสำหรับการใช้งานแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเรายังสามารถที่จะติดตั้งตัว Google Mobile Service หรือว่า GMS เข้าไปได้อยู่ทำให้ผมสามารถจะใช้งานพวก Play Store แอปต่างๆได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นบนมือถือเครื่องนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าการขาดหายไปของ Google เนี่ยส่งผลกับ P40 Pro อยู่เหมือนกันนะครับทำให้ผมต้องสุดท้ายไม่ไหวจริงๆอ่ะต้องพยายามลง ซึ่งอันนี้ก็ไม่สามารถจะการันตีได้นะครับว่าลงไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดไหมจะเจอปัญหาว่าไม่รองรับแล้วโดนดีดเด้งออกมาเหมือนกับที่หลายๆคนเจอกันในกลุ่มหัวเว่ยตอนนี้หรือเปล่า อันนี้เขาไม่ได้เจอกับ P40 นะครับก็เจอกับรุ่นอื่นๆที่เขาใช้กันอยู่ตอนนี้ อย่างตอนนี้เห็นมีปัญหากันก็คือตัว Mate 30 Pro 5G นะครับที่ลองติดตั้ง GMS เข้าไปแล้วสักพักหนึ่งจะมีการเด้งแจ้งเตือนมาว่าไม่รองรับนู่นนั่นนี่ติด Google Play Protect อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเจอข้อขัดข้องหมองใจในการใช้งานบ้างนิดหน่อยอยู่เหมือนกัน แล้วก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นยังไง แต่จากที่ผมลองมาแล้วก็พอได้ Google Service มาคุณก็ใช้งานแอปต่างๆบน Play Store ได้เต็มประสิทธิภาพ 100% กว่าเดิมนั่นเองส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่า จะสอยหรือไม่สอยดีกับ Huawei P40 Pro เครื่องนี้ครับผม แต่ขอติดไว้นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมเรื่องของการรีวิวฉบับเต็มในเรื่องของฟีเจอร์กล้อง เพราะว่าตัวของ P40 Pro ที่เราได้มาทดสอบเนี่ยยังไม่อัปเดตเป็น full version มา เพราะว่าตัวของซอฟต์แวร์ที่ทาง Richard Yu present บนเวทีงานเปิดตัวที่มี Golden Moment มี AI นู่นนั่นนี่ ตัวนี้ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามาครับผม ถ้าเกิดว่ายังไงมาแล้ว เดี๋ยวทาง droidsans จะจัดเต็มรีวิวเรื่องกล้องของ P40 Pro ให้อีกรอบหนึ่งแน่นอนครับผม สุดท้ายนี้ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษนะครับ นอกจากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แค่ 3 คลิกเท่านั้น ใครสับแล้วไม่ต้องสับอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวมันจะเป็น unsub นะครับ แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาตลอดนะครับผมยังไงเราก็จะมีคลิปใหม่ๆมาตลอดในช่วงนี้ครับ ทั้งทิปดีๆรีวิว gadget หรือว่ามือถือใหม่ๆมาให้ดูกันตลอดแน่นอน แล้วไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ